ชาวราศีพฤษภ อาจารย์หมอช้างทำนาย ดวงดีงานสำเร็จก่อนสิ้นเดือนกันยายน ชีวิตถึงคราวจะร่ำรวยเงินทอง จะมีแต่เรื่องที่เป็นสิริมงคลจะนำพาชีวิตไปพบเจอกับความสำเร็จ สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพฤษภ อาจารย์หมอช้างได้ทำนายทายทัก ว่าดวงจะดีงานจะสำเร็จก่อนสิ้นเดือนกันยายน ชีวิตของท่านถึงคราวที่จะร่ำรวยเงินทอง จะมีแต่เรื่องที่เป็นสิริมงคล จะนำพาชีวิตของชาวราศีพฤษภไปพบเจอกับความสำเร็จ สำหรับเรื่องบางเรื่องที่ท่านไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน สวัสดีชาวราศีพฤษภ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันโต Channel ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของชาวราศีพฤษภเป็นช่วงระยะเวลาที่พิเศษที่สุด เพราะว่าราศีพฤษภเป็นราศีที่ได้รับอานิสงส์ผลบุญจากดวงดาวที่ได้เคลื่อนย้ายในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดวงดาวเหล่านี้ต่างก็ส่งผลดีมาถึงชีวิตของท่าน ถือว่าผลกระทบที่ชาวราศีพฤษภได้รับมีแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้น ในช่วงระยะเวลาก่อนสิ้นเดือนกันยายน สถานการณ์ต่างๆในชีวิตของท่าน การดำรงชีวิตในแต่ละวัน ก็จะถูกบีบบังคับให้ชีวิตของท่านเป็นคนที่อยู่ถูกที่ถูกเวลา ชีวิตตกอยู่ในขุมทรัพย์ขุมสมบัติ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงดวงชะตาชีวิตของท่านจะได้พลิกฟื้นจากความตายอีกครั้ง ชีวิตพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดี ชีวิตของท่านเปรียบเสมือนได้ว่าความแตกต่างของฟ้ากับดิน ชาวราศีพฤษภท่านยังคงได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตในช่วงนี้ หลายสิ่งหลายอย่างก็ยังคงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เพราะสิ่งเหล่านี้ได้รับผลกระทบจากดวงดาวที่ได้เคลื่อนย้ายในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา จึงส่งผลให้สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่นั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วย โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงิน และเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภเป็นอย่างมาก เรื่องที่โดดเด่นที่สุดในช่วงก่อนสิ้นเดือนกันยายน ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการเงิน ที่คงได้รับผลกระทบจากดวงดาวที่ได้เคลื่อนย้ายไปแล้วแบบเต็มๆ ช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายของชาวราศีพฤษภ ถือว่าได้ลดน้อยถอยลงไปมาก บางครั้งบางเวลายังคงมีคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวเข้ามาแบ่งเบาภาระหน้าที่ของท่าน พวกเขาเหล่านี้ต่างก็จะตบเท้าพร้อมหน้าพร้อมตาเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาฉุดรั้งดวงชะตาชีวิตของชาวราศีพฤษภออกจากจุดลำบากที่สุดในชีวิต ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และการเงินของท่านอยู่ในจุดที่ดีด้วย อยู่ในจุดที่พีคที่สุดในรอบหลายปี และหลังจากนี้การเงินก็จะไม่ติดขัดเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว ชาวราศีพฤษภท่านเป็นคนที่มีบุญวาสนาสูงส่ง บุญเก่าหรือแต้มบุญที่ท่านได้เคยสะสมมาในครั้งอดีตชาติ จะมาช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิม การเงินของชาวราศีพฤษภถือว่าอยู่ในจุดที่ดีในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ และหลังจากนี้การเงินของท่านจะไม่ติดขัดเหมือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอน เรื่องของการงานที่จะดูดีในช่วงปลายเดือนกันยายนเป็นต้นไป กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนชีวิตของท่านอยู่สม่ำเสมอ ไม่ว่าตัวของชาวราศีพฤษภจะประกอบกิจการงานประจำ ประกอบกิจการงานธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้ความสนใจและสนับสนุนตัวของท่านเป็นอย่างดี ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและมีผลถึงชีวิตของชาวราศีพฤษภ ที่มีคนหนุนหลังและคอยช่วยเหลือตัวของท่าน และการงานของท่านยังคงได้รับข่าวดีอย่างแบบต่อเนื่อง เรื่องที่ยังคงเป็นปัญหาและสร้างความลำบากใจให้กับชีวิตของท่าน และคอยขัดแข้งขัดขาชีวิตอยู่ ปัญหาและอุปสรรคเหล่านี้ก็จะได้รับการแก้ไข มีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ คอยเข้ามาเจรจาปัญหาเหล่านี้ให้ดีขึ้น การงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะสำเร็จเห็นผล ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโอกาสดีและเป็นใจให้กับชีวิตของท่าน และชีวิตของท่านมีดวงที่สมพงษ์กับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างแท้จริง นับจากนี้หรือว่าช่วงปลายเดือนกันยายนเป็นต้นไป กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่มีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กับผู้คนมากมาย มีโอกาสได้ออกไปทำงานนอกสถานที่ อย่างเช่นไปสัมมนาประชุมในสถานที่ต่างๆ การที่ท่านได้ออกไปทำงานนอกสถานที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่ท่านนั้นได้ออกไปพบเจอผู้คนภายนอก สิ่งเหล่านี้จะช่วยแปรเปลี่ยนชีวิตของท่านสู่ประตูความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าลงตัว ปัญหาต่างๆนานาที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านก็จะได้รับการแก้ไขปัญหา กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะสำเร็จเช่นกัน และที่สำคัญเดือนกันยายนเป็นเดือนที่มีพลังงานธาตุดิน และเริ่มส่งผลให้ท่านนั้นมีพลังงานเพิ่มมากขึ้น ถือว่าเป็นเดือนที่ดี และเป็นเดือนที่มีการลงทุน เป็นเดือนที่ท่านนั้นจะได้เปิดอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นเปิดร้านกิจการงานการค้าการขาย ถ้าหากใครมีกิจการงานการค้าการขายเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ท่านยังมีโอกาสได้เปิดสาขาเพิ่มมากขึ้น และจะส่งผลให้ท่านนั้นได้รับกำไรเป็นร้อยเท่าพันเท่า กิจการงานการลงทุนของท่านในช่วงก่อนสิ้นเดือนกันยายน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ มีพนักงานมีลูกน้องตั้งใจทำงาน และเป็นที่รักของลูกน้องเป็นอย่างมาก ท่านจะมีโอกาสได้รับรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทาง ชีวิตของชาวราศีพฤษภท่านยังคงเป็นคนที่ชอบเก็บเล็กผสมน้อย และชอบลงทุนที่อยากจะได้รับเงินก้อน เพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนในภายภาคหน้าและเลี้ยงชีพตัวเองได้ ถือว่าการงานในช่วงปลายเดือนกันยายน อาจารย์หมอช้างได้ทำนายทายทักเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำอยู่จะดูดีและสำเร็จเห็นผล การเงินของท่านก็จะอยู่ในจุดที่พีคที่สุด ได้รับรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ รายได้เหล่านี้ก็จะตบเท้าพร้อมหน้าพร้อมตาเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ขาด ไม่ว่าจะเป็นรายได้ทางงานประจำ รายได้ทางงานพิเศษ ถือว่าชีวิตของชาวราศีพฤษภในช่วงปลายเดือนกันยายน ท่านจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงานการเงินสูงมาก ส่วนเรื่องของโชคลาภวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละท่าน บางคนทำบุญในครั้งอดีตเอาไว้มาก ชีวิตของท่านก็จะประสบความสำเร็จเร็วกว่าปกติ บางคนทำบุญในครั้งอดีตเอาไว้น้อย ชีวิตของท่านก็จะประสบความสำเร็จเช่นกัน แต่ความสำเร็จก็จะมาทีละเล็กทีละน้อย หรืออาจจะมาช้ากว่าคนทำบุญเอาไว้มาก บางครั้งเรื่องแบบนี้ก็ไม่สามารถมองข้ามได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นโชคลาภวาสนาของแต่ละท่าน แต่สำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงระยะเวลาก่อนสิ้นเดือนกันยายน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำอยู่นั้นก็จะมีความเจริญก้าวหน้าส่งผลดีไปหมด ถือว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของชาวราศีพฤษภในปีนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ท่านยังไม่เคยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน ก็ยังคงไม่เคยประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน นับจากนี้จนไปถึงช่วงปลายเดือนกันยายนเป็นต้นไป ดวงทางด้านการงาน ดวงทางด้านการเงิน ดวงโชคลาภวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นใจให้กับชีวิตของท่าน สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาของทุกท่านทุกประการ แต่ให้ท่านนั้นระมัดระวังคำพูดคำจาของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการพูดการจาสื่อสารในการทำงาน เรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องใหญ่ได้ ให้ชาวราศีพฤษภหลีกเลี่ยงและระมัดระวังคำพูดของท่านให้ดี ถ้าหากท่านทำได้ การงานของท่านก็จะราบรื่น ส่วนเรื่องของการเงิน ถือว่าท่านสูญเสียเงินสูญเสียทองสูญเสียรายได้ไปเยอะ ส่วนการค้าการขายยังคงไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ท่านลงทุนไป นับจากนี้จนไปถึงสิ้นเดือนกันยายน ชีวิตของท่านก็จะสุขสมหวังตามความมุ่งมา่ปรารถนาของท่าน ดวงโชคลาภวาสนาฟ้าลิขิตเอาไว้แล้ว ถ้าหากมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ชีวิตของท่านจะถูกหวยรวยโชค ได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตก็จะสุขสมหวังแบบไม่ทันได้ตั้งใจ ท่านก็จะร่ำรวยเงินทอง มีเงินไหลนองมีทองไหลเข้ากระเป๋าของท่านแบบไม่ขาด และยังคงมีเงินจับจ่ายใช้สอยจนเหลือใช้เหลือเก็บ ชีวิตพลิกเปลี่ยน เปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดี และเปลี่ยนเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงตระกูล ถือว่าในช่วงเวลานี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน ระยะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ชีวิตของท่าน ท่านจะร่ำรวยเงินทอง และมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ถือว่าช่วงปลายเดือนกันยายน เป็นช่วงที่ถูกโฉลกกับชาวราศีพฤษภมากที่สุด ที่สำคัญให้ชาวราศีพฤษภหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี เพื่อที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้น และทำบุญกรวดน้ำให้กับสรรพสัตว์ อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะปลดปล่อยดวงชะตาชีวิตเจ้ากรรมนายเวรต่างๆให้เป็นอิสระ ผลบุญที่ท่านได้ทำก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่า และขอให้ชาวราศีพฤษภน้อมรับคำทำนายของอาจารย์หมอช้าง เพื่อเปิดดวงมหาโภคทรัพย์ และเปิดทรัพย์รับโชค พร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง พิมพ์ในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อที่จะดึงดูดพลังงานคลื่นแห่งบุญที่อยู่รอบตัวของท่าน และส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ชีวิตก็จะร่ำรวยเงินทอง ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีพฤษภเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จ การงานมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำอยู่ให้ไร้อุปสรรคขวากหนาม มีชีวิตที่ยืนยาว มีชีวิตที่ร่ำรวยเงินทอง มีชีวิตที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง และให้ท่านนั้นเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงตระกูลในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวของท่านไม่มากก็น้อย ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับชาวราศีพฤษภ ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ